สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ทำคําสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดํากับช่องบ้านพระนิพพานจิตตังทำคําสอนในวันนี้เรื่องกรรมฐานทรงกําลังแบบเบาๆซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดําจะมาแนะนําการฝึกกรรมฐานดังนี้ด้านสุขวิปัสสโกอาณาปาน,านุสติกกรรมฐาน การดูลมหายใจเข้าออกการได้ทิพยจัตสุญาณความเป็นพระโสดาบันสกิทาคามีขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับตปนสาธุชนมุตรบริสัตย์ทลาย ท่านทั่งไหลได้พากันสมาทานศีลสมาทธนโดยรมฐานแล้วโอกาสต่อนี้ไปเป็นวาระที่ท่านนั้งหลจะได้รับการศึกษาในการเจริญพระกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระกรรมฐานหมดนี้ แทนที่ผมจะแนะนำท่านในด้านพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติสีลานุสติอุปสม,มานุสติแต่เรย่างผมขอโอกาสแนะนำรวมเพื่อว่าถ้าปฏิบัติแบบนั้นไม่ทันกับอายุของเราที่จะสิ้นไป ไม่ว่าพระกรรมฐานทั้งห้าอย่างนี้หาว่าท่านหลายสามารถจะทรงได้เพียงแค่กำลังเบาๆท่านละลายจะทรงความเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดากับสหิธาคามีเป็นอันว่าการศึกษาพระกรรมฐานหมดนี้เป็นการศึกษาที่มีกำไรอย่างยิ่ง แดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแนะนำของเระผมก็แนะนำในด้านสุข,ขวิปัสสโกคำว่าสุขวิปัสสโกนี้ใช้ํำลังการพิจารณาแบบเบาๆหมายความว่ามีการรู้แจ้งเห็นจริงแบบสบายๆไม่ต้องเร่งรัดในชาสมาบัติจนเกินไป ละขอท่านหลายจงจําไม่ได้ว่าสำหรับพระโสดาบันพระสกิธาคามีอันนี้อ,องคสมเด็จพระชินศีสีทรงจัดว่าเป็นผู้ทรงอธิศีนหมายความว่าเป็นผู้ทรงศินจริงนั้นผมจริงเอาคำแนะนำทั้งหมดในกลุ่มนี้แทนที่จะแยกเอามารวมกันเสียเลย สำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำหัวข้อที่ควรปฏิบัติเป็นตอนตอนไปเพื่อความจำเป็นที่พึงเข้าถึงสำหรับพุทธานุสติกรรมฐานก็ดีเมื่อกรรมฐานทั้งหมดคนดีมีวิธีปฏิบัติ2อ,อย่างการปฏิบัติเพื่อทรงฌานแบบสงบได,ด้สมาธิปกติกับการพิจารณา วันนี้จะขอแนะน้ำทั้งสองแบบตามเวลาที่คุณจะให้สำหรับพุทธานุสติกรรมฐานนี้ตามความนิยมได้าการทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิหรืวอว่าทรงอารมณ์ให้เป็นฌานท่านปฏิบัติกันแบบนี้ผมได้เคยบอกท่านแล้วว่าเพื่อกรรมฐานทุกอย่างท่านจะทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานไม่ได้ ราว่าอนาคานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานดะงับอารมณ์จิตโงสซ่านถ้าเมื่ออารมณ์จิตโงสซ่านขึ้นมาเมื่อไรถ้าเราใช้คำภาวนาหรือว่าพิจารณาอารมณ์ไม่ยอมหยุดจากการโงสซ่านก็ให้ทิ้งคำภาวนาหรือพิจารณาเสียจับแต่อนาปานุสติอย่างเดียวไปเดียวก็จะหยุด สำหรับในด้านพุทธาน,นุสติกร,รมฐานที่ปฏิบัติเป็นการสรงฌานท่านให้จับคู่กับลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโสองอยู่แบบนี้สำหรับธรรมานุสติการรมฐานล้เก็เวลาให้ใจเข้านึกว่าธรรม เป็นลายใจออกนึว่าโมคือว่าทำโมสำหรับสังขารนุสติกรรมฐานเวลาไายใจเข้าน ouais ึกว่าสังเวลาไใจออกนึว่าโคแต่ว่าสังโคสำหรับสีลานุสติกรรมฐานนั้นเป็นกรรมฐานไข้คนคุมสิงสำหรับอุปสมานุสติกรรมฐานนั้นเป็นกรรมฐานตั้งอารมณ์ไม่เฉพาะพุทธานเป็นอารมณ์คิด ก็ไม่ควรจะนั่งภาวนาเวศีโลและอุปสมโมอันนี้ไม่ควรจะให้โรรตอนนี้ก็อยาขอพูดถึงว่าผลที่จะพึงบังเกิดแก่นักเจริญพระกรรมฐานในด้านปฏิบัติในพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติที่มีผลปรากฏเป็นสองประการ ความจริงเรามุ่งนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าในการดันสรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิได้ของจงอย่าลืมว่าจิตของเรานี่บางครั้งเราต้องการสงัดต้องการสรง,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 งอารมณ์เฉยๆให้แยกอารมณ์ทรงตัวแต่บางคราวจิตก็ต้องการความคิดต้องการคิด นักเจริญพระธรรมฐานที่ดีจะต้องไม่ฝืนอารมณ์จิตเมื่อจิตต้องการสงัดต้องการอารมณ์ทรงตัวแล้วก็ใช้จับลมให้ใจเขาออกคู่กับภาวนาถ้าจิตต้องการคิดเราก็คิดถึงความดีของพระพุะธสัมมาสัมพุทธเจ้ารือความดีของระธรรมรือความดีของพระอ,อริยสงฆ์ ถ้าหากว่าท่านเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติท่นโดยเฉพาะอย่างยิงย่งพุทธานุสติก็ดีสังขานุสติก็ดีผลจะเกิดขึ้นอแบบหนึง่งซึ่งแปลการแฝกเข้ามาแต่ก็เป็นความดีอันนี้ต้องจำนั่นก็คือเวลาพิจารณาเมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ จิตเะยบรายกดเห็นเป็นภาพสระพุทตรรปหรือว่าเป็นภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อทรงความเป็นมนุษย์แต่ก็มีความสวยสดงดงามเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาอาจจะเป็นภาพพระหรือว่าจะเห็นภาพพระสงฆองค์ใดองค์หนึ่งรายกดขึ้น ดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดวิเดินาพุทานุสติกรรมาฐานหรือว่าสังขานุสติกรรมาฐานอันนี้มีอสองแบบดกันแบบหนึ่งภาวนาโดยไม่คิดถึงรูปพระพุทธเจ้าหรือภาวนาโดยไม่คิดถึงรูปพระสงฆ์อีกแบบหนึ่งท้ายจิตเรานิยม นึกถึงรูปพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งคือพระพุทธรูปที่เรามีความพอใจที่สุดสามารถจะติดใจง่ายผมไม่เรียกว่าติดตาเพราะเราหลับตาแล้วเวลาภาวนาไปนึกถึงพระพุทธโูปองค์นั้นสำหรับสสงคานุสติเราก็นึกถึงพระอริยสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งหรือว่าพระสฆ์องค์ใดที่เรามีความเคารพไปด้วยอย่างนี้ก็ทำได้ ถ้าหากว่าท่านนหลายนึกถึงภาพพระพุทธรูปก,ก็ดีนึกถึงภาพเราสฆ์ก็ดีถ้บาบังเอิญภาพนั้นกลายขึ้นมีสีแปลกก็มีสีรูปพระอื่นแต่ว่าเป็นพระเหมือนกันนอกจากพระที่เรากําหนดติไว้ในขณะที่ภาวนาก็จงอย่าตกใจเมื่อเป็นภาพพระเหมือนกันก็จับภาพพระนั้นไว้ ถ้าใช้จิตจับภาพรู้สึกว่าจะมีประโยชน์มากทั้งนี้เพราะอะไรพ่อการจับภาพเป็นกับสิณไม่ว่าจะเป็นกสินอะไรก็ช่างถือว่าเป็นกรรมฐานหยาบติดสามารถจะเป็นสมาธิได้ดีแล้วก็ทรงได้ทึ้ฐานสิย่อมมาให้ดีนะครับ อันนี้สำหรับการเจริญพิธรรมฐา,านปรากฏภาพจงศึกษาไว้อีกนิดหนึ่งนั่นก็คือเมื่อเวลาหา้าปีผ่านมาปรากฏว่ามอุบาสิกาคนหนึ่งที่อยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีใน,น,าน,านขณะนั้นเธอไปศึกษาพระกรรมฐา,านในสำนักสอนกรรมฐา,านแห่งใดอย่างหนึ่ง ยา้ผมออกนามจะเสียชื่อเสียงเขาการสอนจะื่กรรมฐานของสนากนั้นไม่ใช้คำภาวนาว่ะพุทธคิดถึงรูปกับนามแต่ได้ว่าท่านอมบาศิกาท่านนั้นเมื่อหลับตาลงไปคิดถึงรูปกับนามคราวไรก็ปรากฏว่ามีรูปพระพุทธรูปปรากฏขึ้นในใจเสมอ ทัานไปบอกทนาย์ันทนาาจย์ก็บอกว่านั่นเป็นก,นาาก,กนนเนิเลสให้ทิ้งไปจงอย่าเอาใจเข้าไปยุ่งให้สนใจในคำว่าโลกกับนามเสมอสนันท่านอุบาสิกาท่านนั้นก็ตั้งใจเจดทิ้งภาพนั้นชื่อไม่เน้กถึงแต่ปลายก็ไว้ย,ยิ่งไม่เน้กถึงกิจภาพโลกกับนาม แทนที่รูกจะหายไปรูปน่นกะชัดเนจนแจ่มใสขึ้นทุกวันเป็นอนวุวาตทั้งเวลาสามเดือนที่ผ่านมาเมื่อหลับตาลงไปหรือจะไปลืม,ลมตาก็าตามภาพพระพุทธรูปนั้นติดใจอยู่เสมอเห็นชัดเห็นทางใจไปหาอาจารย์คราวไรอาจารย์ก็บอกว่าเป็นกิเลสนี่ผมก็สงสัยเหมือนกัน ว่าถ้าเราเห็นพระเป็นกิเลสแล้วก็เราจะหลบกิเลสไปทางไหนตามแบบฉบับที่เราศึกษากันมาเมื่อเ,เห็นภาพพระเป็นภาพมงคลเมื่อออกพ,พรรษาแล้วพรากฏว่าทูลบาสิกากลับบ้านมาอพบกับอาจารย์ที่บ้าน์ซึ่งศึกษากรรมฐานทางวิถีย ท่าเลยบอกว่าเห็นทางวิทยุแนะนําว่าต่เห็นเป็นภาพพาะพุทธรูปหรือว่าเห็นเป็นภาพพระสงฆ์ถือว่าเป็นมงคลยิ่งถ้าจับภาพได้นาน,นแสดงว่าจิต,ตรงชานหรือว่าเข้าถึงอุปจารสมาธิถ้าภาพน้นแจ่มใสจงเป็นปต่กายทุกกลายจากสีเหลืองขาวน้อยจางลงไปทุกทีทุกทีในที่สุดก็กลายเป็นสก,กายฟิก สาโตนอันนี้คือว่าเป็นยพหะุงบาสีกาได้ฟังอย่างนั้นก็ดีใจในเวลาที่ภาวนาหลับตาก็ดีลืมตาก็ดีนึกเข้นพาองนั้นพราองค์นั้นปรากฏค่านเป็นป็นกายผ่องใสมีหลังเมื่อเวลาใครก็พูดถึงใครทึ่งเรื่องอะไรทึงบุคคลที่ตายไปแลหได้ยังไม่ตาย วัตถุอะไรก็ตามภาพนั้นมันก็ปรากฏขึ้นมาแทนที่สูกะกลายเป็นบุคคลได้ทพิจิตุยานไปนี่การศึกษาของท่านหลายต้องจับไว้ทั้งสองระการแต่ว่าการสอนของผมในระดับนี้ไม่ปรดสงค์พิจิยุยายเนเพื่อสงอย่างเดียวคือขั้นสุขาวิปัาสโก แต่ถ้าว่าบางอื่นท่านทั้งหลายจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นผู้ได้ที่มีขออุญานหรือว่าโนวมยิธิผมก็สนับสนุนถ้าต้องการอย่างนั้นให้หันไปสนใจกับหลักตสวิชาสามที่มีอยู่แล้วที่แนะนำแบบนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแทนที่ท่านจะไปเถียงกับใครเขาจะได้รู้ไว้ ว่าแม้แต่เราตั้งใจภาวนาว่าพุทโธหรือว่าธรรมโมสังโฆโดยไม่กําหนดจิตคิดว่าจะเห็นภาพภาพก็สามารถจะเกิดได้ถ้าอารมณ์ใจของเราควรจะเข้าถึงเป็นทูนได้ทิจ่จิตวยาญาณจำมาให้ดีนะ่รับนี่เป็นจุดหนึ่งสำรับอีกจุดหนึ่ง ในการใช้พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสตินั่นก็คือถ้าจิตของเราไม่ต้องการความสงัดคืออารมณ์สงบโดยเฉพาะแต่ว่าจิตต้องการอารมณ์คิดเรื่องจริยาเรื่องการของจิตนี่ท่านจะต้องศึกษากันให้ดีอย่าให้มันตรงเกินไป ยงเกินไปแต่พิงว่าฉันศึกษาพุทธานุสติต้องการอารมณ์หยุดแต่พอจิตากคิดเข้ามาถ,ถึงด้านพิจารณาความดีของพระพุทธธรรมประสคงเราไม่เอาเราฝืนอารมณ์จิตแบบนี้แทนที่จะเป็นผลดีก็จะกลายเป็นอาการของขุ่กลุ่มไปกลุ่มอารมณ์จิตมันก็เสียมีความเล่าร้อน แ่นั้นจงใช้อารมณ์ให้มันผูกกับจังหวะของอารมณ์จิตที่ต้องการถ้าจิตอยากจ,จะคิดก็เชิญคิดคิดตอนไหนคิดถึงพุทธานุสติคำว่าพุทธานุสตินีแประวัตตามนึกถึงความดีของ์สมเด็จตสัตตตามมาสัมพุทธเจ้าเราก็มาน,นั่งพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าท่านดียังไง น้อมข้าไปถึงความดีของพระองค์พระองค์เป็นกษัตริย์ถ้าพระองค์จะ,สะแสวงหาความสุขส่วนพระองค์เป็นกษัตริย์สบายกว่าที่จะต้องเดินป่าเดินโดงน้อยกลางดินกินกลางทรายเป็นพระพุทธเจ้าที่สอนคนซึ่งไม่มีรางวัลสินแย่งรางวัลใ,นใ,นในดๆไม่มีในตอนหนึ่ง รือว่าเอตอนหนึ่งเมืองค์สมเด็จไปจินาศีบรมศาสันดาสัมมาสัพพะตะเจ้าทรงบรรลุอวิเศษสัมมาสัมโพธิญาณแล้วสมเด็จพระบาชีพแก่เป็นพระารหารันมีความสุขสามารถจะปฏิพา์ได้แบบสบายถ้าไม่สอนใครไม่พบใครใจก็มีได้ความสุขไม่มีความสกข หากว่าพระองค์จะเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่สอนพวกเราเสียใครจะมงคับท่านเพราะว่าไม่มีใครเป็นนายท่านการจะมงคับให้ท่านเป็นอรหันต์เป็นโสไม่มีแต่แต่ว่าองค์สมเด็จพระจินาสีไม่ทำอย่างนั้นปรับมีพระมหากรุณาธิคุณทนแต่ความยากลำบากต้องนอนกลางดินจริงกลางทราย ต้องต่อสู้กับบรรดารัทิธิทั้งหลายนอกพระพุทธศาสนาที่สอนผิดจนองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรมีความลำบากบางคราวต้องพักถึงสิบห้าวันนี่คือว่าเป็นความดีพององค์สมเด็จพระพทวันที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเราเป็นความดีของพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นความดีส่วนพระองค์ ความดีจุดหนึ่งที่พระองค์ทรงสอนพวกเราที่เราเรียกกันว่าพระธรรมสำหรับพระธรรมนั้นมีถึงแปดหมนสี่พันพระธรรมขันธ์แต่ว่าตอนนี้เราจะมาหยุดจุดเฉพาะความเป็นประสูดาบันของเราเราตั้งใจไว้ว่าเราจะเป็นประสดาบาัน เราก็ตั้งขอบเขตไว้โดยเฉพาะความเป็นประโสดาถ้าก้าวคืนไปมันจะลำบากเอากันแบบง่ายๆการเจริญกรรมฐานกลุ่มนี้เป็นกำไร,รพิเศษเราก็หันมันดูคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมมาลากาชเจ้ที่มีพระมาหากรุณาธิคุณให้เราสนใจตับสินงนี่เราย่องเอาชี้ลานุสติกรรมฐานเข้ามาแทรกเลย ไม่ใช่ต้องไปนั่งไล่เบี่ยวาคำสอนของพระองค์ที่มีความสำคัญในขั้นที่จะเข้าถึงดโศดาบันนี่คือสิ่งจับจุดลงเฉพาะแบบนี้อย่ายให้มันเปลป่กไปสำหรับพระพิจารณาวินยัยมีคาบท227สิขาบทอย่าให้บกตรองสำหรับทมานเนน อย่าให้ศิลบหมกต้องแล้วก็ต้องศึกษาเสกียาวัตอีกมี้5เป็นอันว่าสมันเนรนี้จะต้องมีสิขาบทปฏิบัติจริงๆ85เดยกันสำหรับครรวัตสนใจสินห้5เป็นสำคัญเม่พ่อพระกับเนนผมจะไม่พูดถเสิงเพราะสิลบังคับท่านอยู่แล้ว หากว่าท่านาพลาดสิขาบทใดสิขาบทหนึ่งจงทราบว่าท่านหมดสภาพจากความเป็นพระถ้าหมดสภาพจากความเป็นพระมันก็เป็นเถนเถรนะข้าแปลวัาขโมยขโมยเอาภาพของพระสงฆ์ในพุทธศาสนามาใช้หลอกลวงชาวบ้านรู้สิดตัวไว้ด้วย สำหรับครวาสเราก็มาพิจารณาสิ่งว่าที่พระพุทธเจ้าแนะนำเรามีดีตอนไหนเอาสิ่งห้าข้อที่หนึ่งพระองค์ให้มีความรักซึ่งกันและกันไม่ได้ค่ายทิงข้าเซิ่งกันและกันความรักมันดีหรือว่ามันชัวน่วคิดเอาใช้ปัญญาเราเป็นเพื่อนกันเรารักกันน่มันดีมันมีเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ ใช้ปัญญาเองนะข้อที่สองให้มีความสันโดดพอใจ,จเฉพาะทรัพย์ของเราที่เป็นสิทธิโดยเฉพาะไม่ยือแย่งไม่รักขโมยทรัพย์ของใครอันนี้ดี้ืยชั่วคิดเอาข้อที่สามสาม,มีปัญญาเป็นที่รักเรารักเราก็ไม่ละเมิดความรักของบมนุลเอง ไม่ละเมิดสามีปัญญาหมดทินดาฆ่าติาญิงชายคนในปกครองโดยที่ท่านเจ้าของแม่อนุมัติดีหรือไม่ดีคิดเอาข้อดีสิสวาจาไม่จริงวาจาหยาบวาจาที่พูดสอเพียนสอเสียดยุโยงส่งเสริมให้เขาแตกวกัน ว่าจะสำราญคลายประโยชน์มันเป็นของไม่ดีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เว้นถ้าเราเว้นถ้าเขาเว้นเว้นใีกันเนอาสองฝ่ายดีแล้วไม่ดีคิดเอาข้อดีสาสตุรามีไรเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความเป็นคนบ้าน ผมไม่พูดว่าความเป็นคปรรมดามาลีท่านบอกว่าสุราเรมีไรเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทผมขอพูดว่าตั้งมาอยู่ในความเป็นคนบ้าตามโบติเราก็บ้าจิเลตันหาอุปาทานอยู่แล้วแต่ในวางขณะหน้ายัางบางไม่หนามากนะ แต่พอดึ่มเทียวราเมรไรเข้าไปแล้วหน้าของคนคนนั้นหนายิ่งกว่าต้นเท้าวซอีกสามารถจะพูดเร็วทำเร็วยังไงคนใดมันดีหรือไม่ดีมีผมเปรียบเทียบเท่านี้ผมยิ่งเกรงใจนะยิ่งเกรงใจเป็นอันว่าเรามานั่งพิจารณาสิน5ห้าว่าเราควรจะละแล้วก็ควรจะละเมิด ้าเราต้องการเป็นเบอร์โสดาบันสิงของคยภาวดสิงคนองึลนสิงของพระก็ควรจะปฏิบัติในสิ่งขัดย,ยอมตัวตายดีกว่าสิงขาดอย่างนี้ถ้าจิตตรงสิงไม่มีรมพ์เปกติโดยไม่ต้องระวังว่ากำลังใจคิดว่าจะทำลายสิงนั่นมันไม่มี ถ้าพยายามรั้งไปเสียบเอาสัตว์ตายโดยไม่มีเจตนาหรือใช้วาจาที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงแต่เพื่อรักษาประโยชน์ของบุคคลผู้รับฟังอันนี้ไม่คชดว่าสินขาดเนียบสัตว์ตายไม่เจตนาสินขาดพูดรักษาประโยชน์ถ้าเขาจะแตกแล้วกันแล้วก็หานโยบายใดๆอย่างใดๆมาแนะนำให้เขามีความสามารถีกัน อย่างนี้ไม่ใช่มุสาเพื่นไม่ตายจริงที่ระหวังยากมีสองข้อเท่านั้นเ่าน,นั้นระหวังง่ายถ้าว่าจิตเราทรงได้อย่างนี้ก็ชีอว่ามีความเป็นพระโสดาบันจงจําไว้ว่าองค์สมเด็จพระพักวันทรงสอนไว้ในอุทุมพริกาสูตร ว่าหนึ่งเราจะไม่ตั้งใจทำลายสินง้ด้ตนเอง 2. จะไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายสิน 3. เราจะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายสินแล้วคุมใจวกเราไว้แบบนี้ถ้าจิตตรงอย,อย่างนี้เป็นอารมณ์ันแสดงว่า ถามีทรงผีรานุสติกรรมฐานไม่เป็นปกติสำหรับสังขานุสติกรรมฐานนั่นให้นึกถึงความดีของพระสง์เมื่อองค์สมเด็จตระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศษสัมมาสัมพธิญาณแล้วสมเด็จพระบาทพิเ้ษทรงทรมานรกายสอนพวกเราอยู่ทั้ง45ภรรษา เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาปริมิตนแล้วตวาวะโคองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็รวมกันห้าร้อยรูปมีพระมหาหัตถกุเป็นประธานรวบรวมคําสอนององค์สมเด็จพระวิชิตมารที่ต่างคนต่างฟังต่างคนต่างศึกษาห้าเป็นหมดเป็นหมู่เอาไว้เป็นครูสอนสําหรับเรา แม่ท่านนันหลายเหล่านั้นก็ติดตามสอนบ,บคุคคลนันหลายโดยไม่คิดกับค่าจ้างรางวัลไม่เห็นกต่ความเหนเ็ดเหนื่อยความจริงท่านเป็นพระอรหันต์ท่านมีความสุขหาว่าท่านไม่สอนเราก็าไม่เห็นจะเป็นไรใครจะไปว่าอะไรเพราะว่าท่านนันหลเหล่านั้นปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างองค์ก็เมตตาจอมใจไม่มีคิด สมเด็จพระธรรมสามิตรติดตามสอนคนด้วยความไม่ตายฉันใดมารดาพระอริยสงฆ์ท่านหลายก็ติดตามสอนพวกเราเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วใครที่ท่านฟังคําสอนพระพุทธเจ้าแล้วได้ปฏิบัติตามท่านได้เป็นอาหารหันต์แล้วเราล่ะเห็นความดีของพระสงฆ์ไหมว่าท่านดีขนาดไหน นี่เป็นว่าจิตใจที่เราพอใจในพระพุทธเจ้าแล้วหรืออย่างพอใจในพระธรรมคําสอนคือสิ่งอของพระพุทธเจ้าแล้หรืออย่างพอใจในพระอริยสงฆ์แล้หรืออย่างถ้าพอใจแล้วก็ดูคาแนะนำขอ,อ,ององค์เด็จพระบาทีแกอีกจุดหนึ่งว่าโลกมันเป็นทุกข มนุสเโลก,กันดีคือว่าโลก,กันดีก็มนุสเโลก,กันดีไม่เป็นแดนหมดทุกข์แดนที่มีความสุขเป็นเอกาตาคือเป็นสุขสายเดียวไม่มีทุกข์เกีย่ยวกับือวันไปอันนี้ก็ได้กะอุปสมานุสติกรรมฐานที่พวกเราน้อมยอมรับระนิพพา,านใหญ่ของเราแยกจากความต้องการความเป็นมนุษย์ แย่ความต้องการเป็นวันไดแย่ความต้องการเป็นมได้ความจริงใจต้องอารมณ์ใจของเราให้มันคิดว่า,าพระนิพพานเท่านั้นเป็นที่ไปของเราถ้าจิตของเราตั้งมันแบบนี้ก็ชื่อว่าท่านทั้งหลายเป็นพระสูดาันเป็นมีชื่อว่าเป็นพระอรญยเจ้าเบื้องตน อาบายภูมิเจ้าสี่บริการคือนรกเปิดอสุรกายสติสานไม่ยิ่ทางไปของเราถ้าจะพูดต่อไปเวลามันหมดแล้วครับรู้ว่าเท่านี้ควรจะเป็นที่พอใจของท่านทั้งหลายแล้วรู้ว่าความเป็นเบร์สูรดาบรรพินของไม่ยากนั้นขอบรรดาสาวกโองสมเด็จพระผูมีศักดา ศึกษาแล้วจงจะโยนทิ้งเสียใช้อิธิบาทสี่ข้าควบคุมอารมณ์ใจคิดว่าอย่างเลที่สุดภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนความเป็นประสงดาบันก็จะถึงท่านในความจริงเขาศากึกษาตังแบบนี้นะเดือนเดียวเขาเป็นอราหันต์หมดต่อที่นี้ไปเขาสาว่าเขาองค์เด็จพระบรมรสุคต สร้างกายให้ตรงกำโลงจิตให้มันกำหนดรู่หลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี